ขนมทองม้วนสดไส้ใบเตยมะพร้าวอ่อน อร่อยมาก อร่อยตะโกน ทำกินได้ทำขายดีไปลงมือทำกัน เกลือนิดหน่อยค่ะ น้ำตาล 4 ช้อนโต๊ะ กะทิ 200 ml น้ำใบเตยเข้มข้น 100 ml ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่แป้งข้าวโพดลงไป 3 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วไปเตรียมตั้งเตาได้เลยค่ะ เราจะกวนไฟอ่อนค่อนไปกลางนะคะ สีเขาออกจากเขียวๆใสๆเข้มๆเนี่ยใช้ได้แล้วนะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป 200 กรัม หรือปริมาณตามชอบค่ะ คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ไปทำส่วนของแป้งกันเลย น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ กะทิ 200 ml ไข่ไก่เบอร์ 1 1 ฟอง เกลือนิดหน่อย ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วใส่น้ำเปล่าลงไป 100 ml ตีให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 3 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 10 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็นำมากรองซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ตามด้วยงาดำ 2 ช้อนโต๊ะหรือปริมาณตามชอบ เตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุมกดเข้าไปดูได้เลยที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล พอเขาขึ้นใสๆแบบนี้แล้วก็ใส่ไส้ลงไปได้เลยนะคะ วางไส้ลงไปแล้วก็พับได้เลยนะคะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาค่ะ ความกรอบเกรียมนี่แล้วแต่เราว่าชอบประมาณไหน ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ เข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์ เบลจะใส่สูตรไว้ให้ในคอมเมนต์อีกทีนึงนะคะ